สวัสดีนะครับ ก็จะมาเปลี่ยนหน้าจอกับบอดี้นะครับ vivo Y28 นะครับ เครื่องตรงนี้ยับเลยนะครับ หน้าจอมันหลุดขาดมาด้วยนะครับ ผมก็ใช้เป็นน้ำมันร้อนสั่นนะครับ คลิปนี้นะครับ เราทำแบบง่ายๆนะครับ รูดไปที่ฝาหลังนะครับ น้ำมันร้อนสั่นเนี่ยมันจะคลายกาวครับเพื่อนๆ รูดไปรอบๆ ส่วนที่ระมัดระวังนะครับ มันจะเป็นส่วนตรงนี้นะครับ อยู่ใต้เลนส์กล้อง ใส่แพรสแกนนิ้วมือนะครับ เพื่อนๆนะครับ ผมจะใช้เล็บแทนนะครับ มันจะจิกได้ไม่ลึกมากนะครับ เพราะว่าป้องกันสายแพรขาดนะครับ เพราะว่าถ้าขาดไปนะครับ เราก็จะ ไม่มีสายแพรหรือว่าเราต้องไปหาอะไรมาเปลี่ยนอีกนะครับ นี่อันนี้เราก็ได้แล้วครับ ถอดเสร็จแล้ว นะครับ ฝาหลัง ต่อมาให้เพื่อนๆนะครับ ขันน็อตชุดบนนะครับ ขันออกให้หมดเลยครับ น็อตเนี่ยจะมีความสั้นความยาวของตัวน็อตเนี่ยที่เท่ากันนะครับ เพื่อนๆ สามารถปนกันได้เลยนะครับผม แล้วก็ส่วนตรงนี้จะเป็นขันน็อตชุดล่างนะครับ ขันให้หมดเลยนะครับผม เพราะว่าเราจะต้องถอดตัวบอดี้กลางนะครับผม แล้วก็ต่อมาให้ถอดถาดซิมนะครับ ใช้เข็มจิ้มแล้วก็ดึงออกแล้วก็ลูดไล่ตั้งแต่ถาดซิมนะครับ ใช้เล็บนะครับ จิกแล้วก็ลูดไปรอบๆนะครับ ให้มันดังแกรกแกรกแกรกรอบเครื่องเลยนะครับ มันจะมีล็อกของมันแล้วก็พลิกมาด้านซ้ายนะครับ อย่าพลิกด้านขวาเดี๋ยวสายแพร สแกนนิ้วมันตึงแล้วมันจะขาดเอา ตัวนี้จะเป็นฝาปิดบอร์ดนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นสายแพรแบตนะครับ เพื่อนๆ ใช้เล็บจิกออกนะครับ เพื่อตัดไฟและส่วนตรงนี้จะเป็นสายแพรสแกนนิ้วมือนะครับ ใช้เล็บจิกออกมาเหมือนกันนะครับ ต่อมานะครับให้เพื่อนๆทำการ เป่าลมร้อนนะครับ แต่ถ้าไม่เป่าใช้น้ำมันร้อนสั่นก็ใช้ได้นะครับเพื่อนๆ อย่าเทราดไปเลยนะครับ แล้วก็ค่อยๆ แกะเอาข้างๆนะครับ มันจะเป็นกาวนะครับเพื่อนๆ ใช้เล็บนะครับ ค่อยๆดึง นะครับ ค่อยๆดึงออกนะครับ มันจะรัดแบตไว้ให้แน่นนะครับ แล้วก็ดึงแบตออกเลยนะครับ นี่ เดี๋ยวผมจะเอาสายแพรออกก่อนนะครับ สายแพร ตัวนี้จะเป็นสายแพรหน้าจอนะครับ ที่มันขาดมาเนี่ยครับ เพราะว่าเครื่องตัวนี้หล่นมาแบบ ประมาณ2 เมตรนะครับ หน้าจอหลุดสายแพรขาดไปเลยนะครับ ตัวนี้ผมจะประกบใส่แบตก่อนนะครับ ผมจะ เทสหน้าจอที่ผมเตรียมมา ตัวนี้ผมจะใส่เป็น งานจอแท้นะครับ นี้ แล้วก็ใส่แพรแล้วก็ลองเปิดเครื่องดูนะครับผม ว่าหน้าจอที่เราซื้อมาเนี่ยมันใช้ได้หรือเปล่านะครับก่อนที่เราจะประกอบนะครับไม่ใช่ประกอบเสร็จแล้วหน้าจอมันมีปัญหาทีนี้งานหยาบเลยนะครับจากที่เราจะ เปลี่ยนจอเองแล้วก็จะประหยัดตังค์นี้ทีนี้เราต้องไปซื้อจอใหม่นะครับถ้าจอมีปัญหาเราก็เคลมกับร้านนะครับที่เพื่อนๆซื้อณร้านนั้นๆนะครับผม เพราะว่าแต่ละร้านไม่เหมือนกันนะครับ ส่วนตรงนี้ผมเทสจอมันใช้ได้ปกตินะครับแต่ตัวนี้ผมก็ต้องเทสให้เพื่อนๆดูว่า มันไม่มีปัญหามันใช้ได้สิไม่ผิดไม่เพี้ยนนะครับผม แต่ถ้าหน้าจอมันใช้ได้แล้วครับ เราเอาออกก่อนนะครับแล้วก็ เราทำการ ตัวนี้จะเปลี่ยนบอดี้เลยนะครับเพราะบอดี้มันโค้งนะครับ ถ้าเราไม่เปลี่ยนบอดี้เนี่ยครับ โอกาสเวลาเราประกบหน้าจอไปมันจะไม่สนิทนะครับเพราะว่าบอดี้มันโค้ง ทีนี้มันไม่สวยเลยนะครับ จากที่ว่าไม่สวยนะครับ ทีนี้บอดี้มันโค้งเนี่ยครับเวลาเราใช้ไปหน้าจอก็จะแตกง่ายด้วยนะครับ เพราะว่ามันไม่เกิดการแข็งแรงนะครับแต่ถ้าบอดี้ใหม่เนี่ยครับเวลาเราประกบหน้าจอไปเนี่ยครับเพื่อนๆมันจะสนิทนะครับผม แล้วก็จะสวยงาม นี่ครับตัวนี้ผมเทสหน้าจอแล้วก็ บอดี้ก็ลองประกบแล้วโอเคนะครับ ตัวนี้เป็นบอดี้แท้เลยนะครับ เวลาบอดี้แท้มันจะทำงานง่ายนะครับเพื่อนๆ มันจะมีกาวมาครบ นะครับเราจะไม่ต้องอะไรมากมายส่วนตรงนี้นะครับมันจะเป็นรูเซ็นเซอร์เราก็อย่าไปปิดบังมันนะครับ ตัวนี้เราลงกาวไปได้เลยนะครับเพื่อนๆลงให้รอบไม่ต้องเยอะมากครับเอาพอดีพอดีนะครับเพื่อนๆแล้วก็ลง กาวตัวนี้เราจะได้ไม่ต้องรอเวลานะครับ แล้วเราก็ปล่อยให้กาวมันเซ็ตตัวสักพักหนึ่งนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ใช้ยางนะครับ ใช้ยางรัดแกงเนี่ยครับรัดประคองนะครับ ไม่ต้องส่องทบนะครับรัดมากไปก็ไม่ดีนะครับ เดี๋ยวหน้าจอมีปัญหานะครับผมเคยนะครับอย่าไปรัด เอาแค่ประคองไม่ให้ ให้กาวมันเซ็ตตัวพอเซ็ตตัวนะครับเพื่อนๆนะครับ นี่ผมก็จะประมาณนี้นะครับแล้วทีนี้เราก็ปล่อยให้กาวมันเซ็ตตัว ส่วนตรงนี้เราก็ มาเอาอะไหล่เดิมออกนะครับเพื่อที่จะทำการย้ายนะครับตัวนี้ก็ใส่แพรบอร์ด ชุดล่างกับชุดบนมันจะเชื่อมกันนะครับเพราะว่าเวลาเราชาร์จแบตเนี่ยครับมันจะเชื่อม ใส่แพรตัวนี้นะครับ ค่อยๆดึงออกนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นบอร์ดล่างแล้วก็ส่วนตรงนี้จะเป็น ใส่สัญญาณนะครับ เพื่อนๆใช้เล็บสะกิดออกนะครับ ค่อยๆดึงนะครับ ตัวตรงนี้จะเป็นชุดบอร์ดนะครับ อันนี้บอร์ด ส่วนตรงนี้จะเป็นชุดลำโพงนะครับ เราเอาอะไหล่เดิมของมันเนี่ยย้ายมาใส่ใหม่นะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นลำโพงครับ ค่อยๆแซะนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะแซะพังได้นะครับ ส่วน ตรงนี้นะครับ ผมจะกอนะครับ ให้คลิปมันไวนิดหนึ่งนะครับ แต่ผมก็จะอธิบายว่า ค่อยๆแซะนะครับ เดี๋ยวลำโพงมันจะพังได้นะครับผม ส่วนนี้เป็นยางนะครับ ของเดิมมันก็จะมีมาอยู่แล้วนะครับ ถ้าเป็นบอดี้แท้ ส่วนตรงนี้ไม่ต้องย้ายนะครับ บอดี้แท้มันมีมาให้ครบเลยนะครับผม นี่นะครับ ไม่ต้องย้ายนะครับ ทีนี้เราก็จะทำการย้ายแค่สวิตช์ปิดเปิดตัวเครื่องนะครับ อันนี้เราก็ ใส่ลำโพงไปได้เลย นะครับ มันมียางมีกาวมาลองลำโพงมาอยู่แล้วนะครับ เห็นไหมส่วนตรงนี้เราก็แซวออกนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับที่ว่า เป็นสวิตช์ปิดเปิด นะครับ แล้วก็วอลลุ่มเสียงนะครับเพื่อนๆ ถ้าสวิตช์พังใส่แพรพังนะครับ เราก็เปลี่ยนตรงนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ ผมจะใช้เข็มแซะเพราะว่ามันเล็กแล้วก็มันบางนะครับ ค่อยๆแซะนะครับ ส่วนคลิปเนี่ยผมจะก่อให้เร็วเร็วหน่อยนะครับ แต่ผมก็จะอธิบายว่าส่วนตรงนี้มันเล็กนะครับ เพื่อนๆค่อยๆแซะนะครับ ผมก็จะแซะไปนะครับ แล้วก็ทำการย้ายตัวนี้จะเป็นมอเตอร์สั่นนะครับ เวลาโทรเข้าโทรออกมันจะสั่นๆเนี่ยครับ เราก็จะทำการย้ายให้หมด ทีนี้เราก็ ย้ายเข้ามาอันใหม่ได้เลย ตัวนี้ก็จะมีกาวอยู่แล้ว เราลอกกาวออกแล้วก็ ลงไปได้เลยนะครับ อันนี้เราก็เอายางออกนะครับ เพื่อทำการย้าย อะไร นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นบอร์ดนะครับ บอร์ดชุดล่างเนี่ยครับ แล้วก็ ใส่สัญญาณนะครับ มันจะมีร่องใส่สัญญาณของมันนะครับ เพื่อนๆ ใส่ให้เข้าตามร่องมันเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นใส่แพบอร์ดชุดล่างบนนะครับ เราก็ ประกอบ นะครับ เห็นไหมข้างๆที่ว่าเป็นสีฟ้าๆเนี่ยครับ มันจะเป็นกาวนะครับ สีดำๆเนี่ยครับ มันมีมาครบเลยนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นตัวรองแบตนะครับ เราย้ายจากอันเดิมมาใส่อันใหม่นะครับ เห็นไหมมันจะมีครบ ผมเคยใช้บอดี้เทียมไม่ work นะครับ มันไม่ work นะครับ ถ้าซื้อของแท้มันจะดี มันก็จะจบกว่านะครับ แต่ตัวนี้เปลี่ยนแค่บอดี้กลางนะครับ ผมซื้อแยกมานะครับ บอดี้กลางตัวทับจอ อันนี้เราก็เอา สติกเกอร์ตัว กันเลนมันเป็นรอยออกด้วยนะครับ อันนี้เราก็เริ่มประกอบกับได้เลยนะครับ แล้วเราก็แซะตัวสีฟ้าๆออกให้หมดเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็มาใส่ตัวรองตัวรัดแบตเนี่ยครับผมจะลอง แล้วให้มันบังคับพวกสายแพรไปเลยนะครับ ไม่ให้สายแพรมันขยับเขยื้อนนะครับ เพราะข้างล่างเนี่ยมันจะเป็นกาวนะครับเพื่อนๆดึงมันให้ตึงนะครับ จริงๆของมันเนี่ยผมทำขาดไปนะครับเพื่อนๆอันนี้ผมมีอะไรนะครับผมก็ใส่ไปเพราะว่าเพื่อคนอื่น มาซ่อมนะครับ มันจะได้แบบว่าเวลาเราถอดไปใส่แพรอาจจะได้ไม่เสียหายนะครับเวลาเรางัดแบตอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็ประกอบแบตเข้าไปได้เลยนะครับผม แล้วเราก็ใส่สัญญาณแล้วก็ ใส่แพรสแกนนิ้วมือแล้วก็แบตนะครับเพื่อนๆนะครับผมก็จะทำเป็นแนวทางนะครับเพื่อนๆก่อนที่จะทำนะครับ ผมแนะนำว่าให้ดูคลิปให้จบก่อนนะครับถ้าคิดว่ามันง่ายคิดว่าเราทำได้ทำ แต่ถ้าคิดว่าทำไม่ได้นะครับไปจ้างร้านนะครับเราไปหาเงินที่เราถนัดละ แล้วเราก็ไปจ้างร้านนะครับ เพราะว่าถ้าเราทำเองเนี่ยเกิดมีการสูญเสียนะครับ มันก็จะงานช้างเข้าไปนะครับ ส่วนตรงนี้ผมก็จะตัวนี้ผมจะไม่ได้เปลี่ยนนะครับเพื่อนๆเจ้าของเครื่องบอกว่าเอาส่วนที่สำคัญนะครับก็ ประหยัดงบไปได้อีกหน่อยนะครับ ส่วนตรงนี้มันก็ไม่เปลี่ยนมันก็จะเป็นรอยนะครับเป็นรอยบ้างนะครับ ผมจะเปลี่ยนแค่บอดี้กลางอีตัวรองจอนะครับส่วนตรงนี้มันจะสำคัญกว่านะครับ เพราะว่าเราต้องให้มั่นคงนะครับตัวรองจอนะครับ แต่ตัวนี้เป็นบอดี้ประกบข้างนะครับ ของเก่ามันก็จะมีรอยเห็นไหมครับรอยข้างๆมาเลยนะครับ เพราะเครื่องมันส่ง มันตกมาจากที่สูงนะครับเพื่อนๆ นะครับเครื่องมันก็เป็นรอยนะครับแต่ก็ประหยัดไปได้นิดนึงนะครับ อันนี้เราก็ใส่ตัวรัดแบตแต่ถ้ามันแบตไม่แน่นนะครับใช้เป็นเทป ใส่ครับแปะเข้าไปอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ แล้วก็ลองเปิดเครื่องถ้าเครื่องติดแสดงว่าโอเคเราประกอบถูกนะครับ แล้วก็ ขันน็อตเข้าไปได้เลยนะครับเพื่อนๆส่วนตรงนั้นเนี่ยนะครับที่ผมกอไวๆนะครับคลิปมันจะได้ไม่ยาวนะครับเพื่อนๆก็จะดูได้ไม่เบื่อนะครับ เพื่อนๆก็จะดูลากยาวไปได้เลยนะครับส่วนตรงนี้ผมก็จะไวหน่อยนะครับเพราะว่าขันน็อต เราไม่ต้องมาอธิบายแล้วขันซ้ายขันขวานะครับ ส่วนตรงนี้ขันไปได้ให้หมดเลยนะครับเพราะว่าน็อตเนี่ยมันเท่ากันหมดนะครับ พอขันหมดแล้วครับ ต่อมานะครับ อันนี้ผมจะลองเทสก่อนนะครับ ว่า โอเคเราประกอบแล้วหน้าจอเราใช้ได้หรือเปล่า ไม่ใช่ประกอบไปหน้าจอใช้ไม่ได้นะครับ ทีนี้นะครับ ก็มาทำความสะอาดนะครับ ส่วนตรงนี้กาวที่เป็นปุ่มเป็นก้อนนะครับ เราทำความสะอาดให้หมดเลยนะครับ เพราะว่าเวลาเราประกบมันจะได้เนียนๆนะครับ แล้วก็ได้สนิทกับตัวบอดี้ กลางด้วยนะครับ เราทำความสะอาดทั้งตัวเครื่องทั้งตัวฝาหลังเลยนะครับ ผม ทำความสะอาดให้หมดนะครับ เพราะว่าถ้าเราทำความสะอาดไม่หมดเนี่ยครับ เวลาเราประกบไปมันจะไม่สนิทนะครับ เราลองประกบก่อนที่จะลงกาวนะครับ ว่ามันสนิทหรือเปล่า นะครับผม ถ้าเรา ลองประกบแล้วมันสนิทนะครับ ให้เพื่อนๆลงกาวแล้วก็แปะนะครับ รอให้กาวมันแห้งก็ใช้ได้นะครับ ส่วนตรงนี้คลิปตรงนี้นะครับ ท่อนหลังๆมันหายไปหน่อยนะครับ ผมน่าจะผิดพลาดนะครับ ให้ลงแค่ขอบๆนะครับ ให้หมดเลย แล้วก็ลงกาวแล้วก็ประกบนะครับผม ก็โอเควันนี้ก็สวัสดีนะครับผม